สวัสดีปีใหม่ค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนหรือเมถุน Happy New Year สองพันยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก สำหรับลัคนาราศีมิถุนนั้นตัวตนก็คือดาวพระพุธ ซึ่งดาวพระพุธนั้นนะคะ เป็นดาวที่เดินไม่ค่อยปกติ เป็นดาวที่เดินวิปริตมากกว่าดาวอื่นๆ ซึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่แปดมกราคมนั้นก็ได้เดินพักนะคะในราศีธนู ซึ่งเป็นภพปัตตนิคู่ครองคนรัก ทำให้ช่วงจังหวะนี้ก็เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น ก็อาจจะไม่ค่อยมีความสดชื่นหวานชื่นกับคนรักคู่ครองสักเท่าไหร่ คู่ครองอาจจะอ่อนแออ่อนเพลียอ่อนพลัง แล้วก็ไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องความรัก ส่วนวันที่เก้าถึงวันที่สิบหกมกราคมนั้นก็มนนะคะ ก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีมิถุนกับ คู่ครองคนรักก็ยังคงอยู่ในราศีธนูในภพปัตตนิคู่ครองคนรัก ก็อาจจะนิ่งๆกันไม่ค่อยได้ใส่ใจกัน ไม่ค่อยได้ติดต่อกันนะคะ มีการนิ่งอยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่เคลื่อนที่แบบช้าๆก่อนที่เดินปกติในหลังจากวันที่สิบหกมกราคมเป็นต้นไปนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงจังหวะวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ถึงวันที่ยี่สิบสองมกมีนาคมนั้นก็จะเดินเสิร์ชแล้วนะคะ ซึ่งในช่วงของวันที่ห้ากุมภาพันธ์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ แต่เราพูดถึงแค่เฉพาะเดือนมกราคมนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศี มิถุนนั้นก็จะมีลักษณะ ของตัวตนซึ่งมีดาวพระพุธเป็นตนุลักษณ์ก็มีลักษณะเป็นคนรูปร่างผอมบาง และค่อยๆท้วมขึ้นค่อนข้างสูง มองอะไรสองแง่มักคิดหรือทำอะไรสองอย่างพร้อมกัน เจ้าชู้หรือมีคู่รักเป็นสอง ชอบสังคม กรรมรมจัดด้วยนะคะเออแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งก็คือภพพันธุนะคะ ก็เป็นลักษณะเดียวกันกับตัวตนของชาวลัคนาราศีมิถุน เรามาเริ่มที่การงานของชาวลัคนาราศีมิถุนกันเลยนะคะการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นก็คือดาวพฤหัสบดีเป็นภพกัมมะ ดาวพฤหัสบดีนั้นได้เป็นเกษตราธิบดีมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา และก็จะเป็นเกษตราธิบดีจนถึงประมาณวันที่สิบเก้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะมีการงานที่มั่นคง แล้วก็ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ก็ได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าดาวมังกรซึ่งเป็นภพมรณะนั้นก็ได้เป็นเกษตราธิบดี ถ้าทำลักษณะที่เกี่ยวกับออนไลน์ เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการเดินทาง เรื่องของความเจ็บป่วย เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อเทคโนโลยีใหม่ๆ เพราะว่าดาวมฤตยูก็ย้ายเข้าสู่เรือนลาภะนะคะในช่วงของตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาจนถึงวันที่แปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะย้ายเข้าสู่ภพวินาศนะต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นไปได้ที่ว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องของ การริเริ่มอะไรใหม่ๆในเรื่องของงานออนไลน์โลกโซเชียลมีเดียพวกนี้ก็เกิดเรื่องของเอ่อการงานเกิดขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนั้นก็เป็นดาวที่ เอ่อเป็นดาวพระจันทร์นะคะซึ่งสองวันครึ่งก็เดินในหนึ่งราศีเพราะฉะนั้นในหนึ่งเดือนก็เดินครบทุกราศีเล็งอยู่กับภพมรณะราศีมังกรซึ่งช่วงจังหวะนี้ราศีมังกรก็เป็นเกษตราธิบดีจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมเพราะฉะนั้นการเงินก็อาจจะมีความมั่นคงจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมหรืออาจจะมีรายจ่ายมากจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ต้องไปดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยว่าดาวพระจันทร์นั้นสถิตอยู่ในภพเรือนใดนะคะอาจจะไม่เอ่อเป็นไปตามที่ลักษณะแม่หมอคุยไปนะคะเพราะว่าดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันส่วนเรื่องของโชคลาภนั้นดาวลาภะซึ่งเป็นดาวอังคารนั้นตอนนี้ก็ได้สถิตอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ซึ่งเป็นช่วงจังหวะที่ดาวอังคารซึ่งเป็นเรือนลาภผลนั้นได้เดินพักอยู่นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกมกราคมเมื่อดาวพักก็ทำให้ดาวมีกำลังที่อ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนพลังแต่บางช่วงจังหวะจังหวะนะคะก็มีตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยอยู่ในราศีพฤษภนั้นได้ตำแหน่งสองตำแหน่งคือปลักเกษตรและก็ราชาโชคปลักเกษตรนั้นก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยมั่นคงไม่มีความแน่นอนงอนแง่นคลอนแคลนส่วนราชาโชคนั้นก็อาจจะได้มาแบบประมาณว่าง่ายๆโดยที่ไม่ค่อยขนขวายอยู่ สบายๆก็ได้มานะคะแบบราชานั่นเองนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าช่วงจังหวะนี้ลาภผลก็อาจจะมีมาโดยที่ว่าไม่ได้คาดหวังไว้อาจจะมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันหรือได้มาแล้วก็อาจจะมีรายจ่ายรอรับอยู่มาได้มาปุ๊บก็จ่ายปั๊บอะไรพวกนี้นะคะแล้วหลังจากวันที่สิบเจ็ดมกราคมจนถึงวันที่เก้ากุมภาพันธ์นั้นดาวอังคารซึ่งเป็นลาภผลก็ได้เดินมนนะคะมนนั้นหมายความว่าย่ำอยู่กับที่นิ่งอยู่กับที่เคลื่อนที่แบบช้าๆก่อนที่จะเดินปกติแบบเต็มที่ต่อไปนะคะในช่วงของหลังจากวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไป ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนได้อดทนนิดนึงนะคะไม่นานแล้วเดี๋ยวพอพ้นจากวันที่สิบกุมภาพันธ์นั้นดาวอังคารซึ่งเป็นเรือนลาภผลก็จะก่อเกิดซึ่งลาภผลให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภจะยกเข้าสู่ราศีมิถุนซึ่งเป็นตัวตนนะคะไปทับตัวทับตนช่วงจังหวะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะก่อเกิดลาภผลอันยิ่งใหญ่ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนั้นนะคะดาวเสาร์ซึ่งเป็นภพเรือนมรณะเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ เดือนมกราคมตั้งเดือนจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้า ร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนให้ระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วย หรืออาจจะมีการเดินทางมากหน่อยในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็อย่างไรก็ดูแลสุขภาพหมั่นเอาใจใส่ กินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายแล้วก็อย่าเครียดพักผ่อนนอนหลับอย่างเต็มที่เลยนะคะ สำหรับเรื่องของความรักนั้นดาวคู่ครองคนรักปัตตานีก็คือดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดีมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ดาวศุกร์นั้นซึ่งเป็นภพวินาศนะและก็ภพปุตตะนั้นนะคะในช่วงวันที่หนึ่งถึง เดือนมกราคมตั้งเดือนนั้นก็ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะคะก็อยู่ในราศีมังกรซึ่งเป็นภพมรณะก็เป็นไปได้ที่ว่าชาวลัคนาราศี มิถุนนะคะทั้งคนรักเก่าทั้งคนรักใหม่ทั้งคนที่มีคู่ทั้งคนที่มีครอบครัวนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ที่มีอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งมีการขัดแย้งกันบ้างเพราะว่าดาวศุกร์ไปอยู่ในภพเรือนมังกรเป็น ภพเรือนมรณะแล้วก็อยู่คู่กับดาวพระเสาร์ซึ่งคู่นี้เป็นคู่คู่ศัตรูเป็นคู่เสี้ยนศัตรูกันนะคะระมัดระวังการกระทบกระทั่งกันบ้างหรืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคนรักใหม่ๆนะคะซึ่งดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวปุตตะเหมือนกันก็ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรด้วยนะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นไปได้ที่ว่าชาวลัคนาราศี มิถุนที่เป็นคนโสดนะคะอาจจะพบเจอคนที่มาจากโลกของออนไลน์โลกของโซเชียลมีเดียโลกของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือจากการเดินทางก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามเมื่อถ้าคบกันไปนานๆนะคะก็อาจจะเป็นคู่ที่แท้จริงก็เป็นไปได้อาจจะเป็นคู่แท้ที่มาจาก เรื่องของกรรมเก่าที่มาจากอดีตชาติภพเพราะว่าคู่ครองปัตตานีคนรักอีกภพเรือนหนึ่งของดาวพฤหัสบดีก็คือภพกัมมะกัมมะหมายถึงกรรมการกระทำหรือ การงานนั่นเองนะคะอาจจะเจอจากการงานก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ อย่างไรก็ตามเดี๋ยวพอวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมดาวพระศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมในภพสุภะสร้างความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองให้กับทั้งคนมีครอบครัวทั้งคนที่เป็นคนโสดนะคะอย่างไรก็ตามแม่หมอดูเป็นการภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนประกอบด้วยใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวมีคำอธิบายใต้คลิปหรือจะแอดไลน์เบอร์โทรไลน์ ไอ ดี ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ